สวัสดีครับวันนี้ผมก็จะมา แนะนำนะครับเกี่ยวกับการ สร้าง Template Post สำหรับสคริปต์ all2blog นะครับ โอเคฮะกันดูฮะหลังจากรันสคริปต์ขึ้นมาแล้วนะฮะ เราก็ไปที่เมนู Manage Template นะครับ Manage Template ก็คลิกเข้ามาในนี้ก็จะเป็น Template Post List นะฮะก็จะมีรายชื่อ Template ที่เราได้สร้างเอาไว้แล้วนะครับ ก็คือถ้าเราเคยสร้างไว้มันก็จะเก็บของเก่าไว้ฮะ list มาให้เราดู นะครับ แต่ทีนี้เราจะมาดูกันว่าเราจะสร้างขึ้นมาใหม่ เราจะทำยังไงนะครับ ความต้องการของ ระบบตัวนี้ก็คือต้องมีพื้นฐาน HTML นิดนึงนะฮะ ก็แค่ให้พอรู้ว่า โค้ดรูปภาพ เป็นโค้ดแบบไหน HTML copy link เป็นโค้ดแบบไหนอะไรพวกนี้ นะครับไม่ใช่ copy link สิ เอาลิงก์มาใส่เนี่ยเราจะ เขียนโค้ดยังไง นะครับ เดี๋ยวเราเข้ามาดูกัน ก็กดที่ปุ่ม add new นะฮะ พอกดที่ปุ่ม add new เสร็จแล้วนะครับ มันก็จะมีหน้าฟอร์มนะครับมาให้กรอกตรงเนี้ย template name ฮะ ก็ตรงตัวเลยชื่อ template ที่เราต้องการ จะสร้างมันขึ้นมานะครับ ตรงนี้ก็ พยายามตั้งชื่อให้มัน สอดคล้องกันกับ template ที่เราจะทำนะครับ อย่างเช่นถ้าเราจะทำ template เอาไว้ใช้กับ Amazon ก็ควรจะขึ้นต้นด้วย Amazon หรือว่า AMC อะไรก็แล้วแต่นะฮะ ClickBank พวกนี้เราก็ขึ้นต้นด้วยคำว่า ClickBank หรือ CB แบบผมก็ได้ เราก็ตามด้วยชื่อตลาดหรือว่าชื่อสินค้าที่เราจะทำประมาณนั้น ตรงนี้ไม่มีผลอะไรกับการใช้งานสคริปต์เพียงแค่ว่า ชื่อ template เอาไว้ให้เราจำได้เฉยว่า template เนี้ยเอาไว้ใช้ทำอะไรแค่นั้นเองนะครับอ่ะอันนี้ผมก็ template ผมก็จะใช้เกี่ยวกับ post parent ผมเขียน test PROSP อ่ะอย่างเงี้ยละกันฮะ test post parent เนี่ย ช่องเนี้ยนะฮะ title นะครับ title ตรงเนี้ยมันจะเอาไปโพสต์อยู่ที่ เป็น title ของบล็อกนะครับไม่ว่าจะเป็น เดี๋ยวผมยกตัวอย่างบล็อกเกอร์แล้วกัน com blogger.com นะฮะแป๊บหนึ่ง เดี๋ยวผมหยิบมาสักอันนึง เป็นบล็อกใครก็ไม่รู้เหมือนกันนะ เอ๊ะทำไม ใส่มาเจอแต่ เดี๋ยว search keyword เข้าไปหน่อย ประมาณนี้ อ้าว ก็ยังไม่มี มันต้องมีบ้างสิ โอเค อันนี้ก็เป็น the profile ฮะ เอ๊ะ blogger show the profile หมายความว่าไงเนี่ย หมายความว่าไงเนี่ย ไม่มีบทความ เรื่องของเรื่องคือผมก็จำไม่ได้ว่าบล็อกผมมันชื่ออะไรฮะ นี่แค่จะหาบล็อกตัวอย่างเฉยๆมันยังค้นหายากเลย อ่ะโอเค อันนี้ก็ได้บล็อกใครก็ไม่รู้นะ title ฮะเนี่ยมันจะมาโผล่ตรงนี้เนี่ยฮะนี่คือ title นะฮะไอช่องที่เราจะใส่เข้าไปนะครับ เป็น title ตรงเนี้ยนะครับที่มันจะมาโผล่ นะก็คือจะเป็น title เนี่ย ตรงเนี้ยที่จะเอามาโชว์นะครับเราอยากให้มันโชว์แบบไหนมีรูปแบบยังไงแล้วก็ ปรับแต่งที่ title ตรงเนี้ยนะครับซึ่งสามารถใส่โค้ด สามารถใส่แท็ก spin ได้นะก็จะ spin ข้อความอย่างเช่นตัวอย่างเนี่ย ถ้าเป็น post parent ก็ตัวเนี้ยใช้โทเค็นว่าฮะอ่ะเดี๋ยวผมลืมพูดถึงเรื่องโทเค็นนะโทเค็นที่จะเอามาใช้กับ template post นะฮะ หลักๆเลยเราใช้โทเค็น var นะฮะโทเค็น var ปีกาเปิดปีกาปิดแล้วก็พิมพ์คำว่า var แล้วก็ตามด้วยตัวเลขนะครับตามด้วยตัวเลขตัวเลขพวกนี้หมายถึงอะไรหมายถึง คอลัมน์นะฮะใน CSV นะฮะ ก็คือถ้าเราจะเอาข้อมูลในคอลัมน์ที่1นะฮะจาก CSV มาแทนที่นะฮะมาแทนที่ตรงเนี้ย นะครับ เราก็ใช้ var 1นะฮะถ้าเราจะเอาข้อมูลแต่ว่าบังเอิญว่าจากตัวอย่างเนี่ยจะใช้ var 5นะฮะ ซึ่งถ้าเกิดว่าเพื่อนๆไม่รู้ว่า CSV ตัวเองเนี่ยมันมีกี่คอลัมน์ก็ใช้ Excel เปิดดูก็ได้ฮะอย่างเช่นตัวอย่างเนี่ยผม เป็น CSV ของ Post Parent นะครับมันก็จะมีเนี่ยฮะเราก็นับดูเลยช่องที่1เนี่ย2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 4 15 16 17 18 19 19 19 ช่องก็แสดงว่าเราก็ใช้ โทเค็น var ได้ถึง 19 var 1 ถึง var 19 นะครับตรงเนี้ยก็คือมันจะดึงเอาข้อมูลที่อยู่ในตรงเนี้ยในช่องพวกเนี้ยเนี่ยไปแทนที่ ลงตรงเนี้ย ลงใน title นะอย่างเช่นแล้วคราวนี้ tag spin นะ tag spin ถ้าเพื่อนๆคนไหนยังไม่รู้จัก tag spin ก็ ลองไป search ใน Google ดูนะฮะ หาความหมายของมันว่ามันคืออะไรนะครับผม ก็ผมอธิบายง่ายๆก็คือมันจะสุ่ม ไอ้ข้อความหรือว่าตัวอักษรน่ะ ที่อยู่ภายใต้ tag spin น่ะภายใต้คั่นมันจะคั่นด้วย pipe ฮะเปิดปีกาปีกาเปิดปีกาปิดและคั่นด้วย pipe นะฮะเครื่องหมาย pipe นะฮะ ไม่ใช่ตัว L นะฮะเครื่องหมาย pipe เป็นแท่งยาวๆลงมาเนี่ยมันจะสุ่มออกมาอันนึงต่อการทำงานหนึ่งครั้งเช่นเรามีโพสต์อยู่CSV หรือว่า CSV เรามีอยู่ประมาณ50แถว ไอ้สคริปต์เนี่ยมันก็จะทำงานอยู่50ครั้ง นะฮะก็คือมันจะโพสต์ไป50ครั้ง ซึ่ง50ครั้งนั้นแต่ละครั้งที่มันหมุนไปเนี่ยมันจะ random ตัวนี้ทุกครั้ง รอบที่ 1 มันก็จะ random มันอาจจะ random ได้บวกบวก รอบที่ 2 มันอาจจะ random ได้at sharp อย่างเงี้ย รอบที่ 3 มันอาจจะ random ได้ไอตัวยิ้มยิ้มอย่างเงี้ยซึ่งก็แล้วแต่ว่ามันจะ random ได้อะไร ใน 50 ครั้งก็จะ random ทุก ๆ ครั้งนะครับออกมา นั่นคือหลักการ spin เราก็สามารถเอามาใส่ได้เพื่ออะไรเพื่อทำให้โพสต์ของเราแต่ละโพสต์นั้นมีความแตกต่างกัน นะครับ ไม่ได้ซ้ำกันจนดูเป็น pattern เดียวกันจนเกินไป นะฮะ <coughs> โอเค นะฮะนี่คือตัวอย่าง ผมก็ให้มัน random ไอ้เครื่องหมายพิเศษพวกนี้มาก่อน เสร็จแล้วก็ให้เอา var 5 var 5 var 5ในpost parent นะฮะ ก็จะคือตัว keyword นะฮะ ก็จะเป็น keyword ตรงเนี้ย ซึ่ง ความหมายจริงๆมันคือเป็น title ของสินค้า ผมก็จะเอา title ของสินค้ามาโพสต์นะฮะ เนี่ยตรงนี้เป็น title ของสินค้าตรงเนี้ย นะครับ เสร็จแล้วด้านหลังฮะก็เป็นพวก suffix ฮะ suffix ก็คือเป็นคำต่อท้าย order order now buy online อะไรเงี้ย ก็แล้วแต่ว่าเพื่อนๆจะคิดออกแล้วกันว่าจะเอาอะไรมาใส่นะฮะ บางคนอาจจะแบบ hardcore หน่อยก็ประมาณว่า super fast and free shipping อย่างเงี้ย ก็ลองดูนะฮะ ก็ลองทำกันดู แต่ว่าถ้า post parent เนี่ยก็อาจจะยังไม่ถึงขั้นแบนแต่เป็น Amazon นี่ก็มีสิทธิ์ฮะเข้าข่าย คือผมเคยโดนแบนจากไอ้คำประมาณนี้มาก่อนฮะ ซึ่ง มันก็มีคนโดนคนไม่โดนนะฮะ ซึ่งเขาก็ไม่รู้ว่า เกณฑ์ในการตัดสินใจของเขาเอาอะไรมาเป็นมาตรฐานในการแบน ตรงนี้ก็มีแต่เดาๆกันไปนะฮะ แต่ว่ากฎของเขาก็บอกว่าห้าม over อะไรนะ ห้าม hard sell อะไรพวกนี้ก็คงจะโดนตรงนั้นอยู่นะครับ อันนั้นคือสำหรับ Amazon นะฮะ แต่ว่า Post Parent เหมือนจะยังไม่ได้ยินข่าวว่าห้ามใช้คำพวกนี้นะครับ หรืออาจจะมีแล้ว แต่ว่าผมก็ยังไม่ได้อัปเดตนะฮะ ก็ลองพิจารณาเลือกใช้กันดูนะครับ จากตัวอย่างก็จะเป็นประมาณนี้นะฮะ เป็น spin เหมือนกันฮะ tag spin ไอ้ suffix เนี่ยก็จะผสมฮะตรงเนี้ย โอเคนะ แล้ว ตรงเนี้ยก็จะมีช่องเป็น custom token นะฮะ ก็คือเป็นโทเค็นที่เรา สร้างขึ้นมาเอง นะฮะ ในเมนู Token Manager ซึ่งจะแนะนำในคลิปถัดไปนะฮะ เดี๋ยวค่อยมาดู คือวิธีการใช้งานก็คือเวลาเราสร้างเสร็จเนี่ย นะฮะ เราสร้างมาเพื่ออะไรก็ตาม มันจะโชว์รายชื่ออยู่ตรงเนี้ยนะครับ เนี่ยนะฮะ อย่างเช่นพวกเนี้ยมันจะโชว์เนี่ย อันนี้ AMC US Image อันนี้ก็เป็น Fat Loss Article Spin ก็แล้วแต่นะครับ ส่วนตรงนี้ก็จะเป็น Article Token นะครับ ซึ่งก็จะมีวิธีการนำบทความนะ เอาเข้าไปใช้งานกับตัวสคริปต์ด้วยนะครับ อย่างเช่นเพื่อนมีบทความสักประมาณ 20 บทความเนี่ย แล้วอัปโหลดเข้าไปหรือว่า Import เข้าไปในตัวสคริปต์ all2blog เนี่ย มันก็จะขึ้นเป็นโทเค็นเป็นบทความชุดนั้นขึ้นมา บอกว่า เอ้ย บทความตัวเนี้ย จะเอา คือเราจะ random จาก 1 ใน 20 บทความในทุกๆโพสต์นะ ซึ่งมันก็ทำให้ โพสต์ของเพื่อนๆแต่ละคนเนี่ยมีบทความที่มันแตกต่างกันนะครับ หรือเพื่อนๆบางคนอาจจะใช้ spin บทความด้วย มันก็จะแตกต่างก็ unique ขึ้นไปอีกอ่ะ โอเคนะครับ อ่ะมาถึงขั้นตอนที่เป็นไฮไลท์ของเราก็คือการสร้าง template post นะฮะ template post ก็คือ รูปแบบหน้าตาของ layout หรือว่า landing page ของเรา เรียกว่า landing page ได้ไหม ก็น่าจะได้ฮะก็คือแบบว่าเราอยากให้มันหน้าตาออกมาเป็นยังไง อยากให้รูปอยู่ซ้ายอยู่ขวาอยู่ตรงกลาง แล้วก็มีปุ่มนั้นปุ่มนี้นะก็ขึ้นอยู่กับเราออกแบบ HTML ตรงนั้นฮะเราก็เขียนเป็นโค้ด HTML ลงไปเลย นะครับ เดี๋ยวผมจะลองหาตัวอย่างดูนะว่ามันจะมีไหม ในบล็อกเกอร์เนี่ย Best Price HD TV มีไหมเนาะ ทำไมมันมีแต่โปรไฟล์วะ เดี๋ยวผมลองเอาสินค้าสักอย่างหนึ่งใน Amazon มา search ดู น่าจะมีมั้ง <laughs> ไม่แน่ใจฮะหลังๆมาเริ่มไม่แน่ใจฮะเริ่มร้อนๆแล้วกับ Google ไม่รู้เขาเป็นอะไรกันของเขา โอเค ลองดูซิมีใครทำตรงนี้ไหมอ้าวไม่มีซะงั้น มีไหม สักนิด อ๋อ อะไรเนี่ยทำไมบล็อกเกอร์มันโชว์แต่โปรไฟล์วะ งงแฮะงง Searching to all past week มีใครทำอะไรเกี่ยวกับตรงนี้ไหม ไม่มีฮะแปลกมากเลย อ๋อ เฮ้ยผมงี่เง่าเองอะ จริงๆเป็น Blogspot ก็ว่าเป็นบล็อกเกอร์ตั้งนาน ไม่เห็นโทษทีฮะ เสียเวลาไป10 กว่านาทีฟรีๆเลย อ่ะเนี่ยฮะ โอเค นี่ก็เป็นตัวอย่างวันนี้ถ้าเกิดว่าไปตรงกับของใครก็ ขออภัยล่วงหน้าแล้วกันนะฮะไม่ได้ตั้งใจจะเอามา <laughs> ประจานหรือว่าอะไร นี่ก็คือเป็นตัวอย่างที่เขาใช้นะฮะก็จะเป็น landing page ก็จะประมาณเนี้ยนะครับ ก็ อันนี้ผมคงไม่บอกนะว่า URL ไหนฮะคือไป search ดูก็คงจะเจอฮะเจอกันเองเนี่ยถ้าเราอยากได้ landing page แบบเนี้ยเนี่ยเราจะสร้างยังไงนะฮะ ก็ง่ายฮะเราก็ดูว่าของเขามีอะไรบ้างตรงนี้ก็น่าจะเป็น tag h2 นะฮะ h2 ส่วนตรงนี้เป็น tag image นะฮะ image เป็น tag รูปภาพเอารูปภาพใส่เข้าไปแล้วก็เนี่ย div ใช้ CSS เข้ามาช่วย float left ตรงรูปภาพเราก็จะได้ layout แบบนี้ เอาง่ายๆว่าเราอยากได้ layout ประมาณเนี้ยเราจะ นี่คือ template post หน้าที่ของ template post ก็คือเนี่ย จะมาสร้างไอ้ส่วนเนี่ยนะ ให้แต่ละโพสต์นะครับ โดยตัวสคริปต์มันสามารถ spin ได้นะฮะ spin ได้ใส่โค้ด HTML ลงไปได้นะฮะ random บทความได้นะครับ แต่ว่า random บทความเดี๋ยวขอพูดถึงในคลิปหน้าแล้วกัน เอาคลิปนี้วิธีการสร้างนะฮะง่ายๆ เมื่อกี้เราเห็นโครงสร้างของเขาแล้ว แล้วก็ ลองไป list ดูว่า HTML เราจะออกมาประมาณไหน เมื่อกี้ก็มีใช่ไหม h2 h2 เราใส่อะไร ใส่ title title ในที่นี้ก็คืออันนี้ของ Post Balance ฮะ เป็น var 5แต่ถ้าเกิดเป็นของ ClickBank หรือว่าเป็นของ Amazon ก็ต้องไปดูอีกทีนึงว่า CSV เราเก็บข้อมูลมาแบบไหนนะครับ เราจะเอาอะไรมาแทนที่ตรงนี้ นะ ตรงนี้เขาก็ใส่คำว่า best อ้อมี best review เข้ามาด้วย เราก็ อาจจะยืมเข้ามาใช้ก็ได้ best review แต่ว่าคำเดียวมันก็อาจจะดูโดดๆไป เดี๋ยวมันก็จะซ้ำทุกๆอันมันจะกลายเป็น best review เพราะฉะนั้นเราก็ มี best review แล้วเราก็อาจจะเป็น รีวิวแบบไม่ best บ้างก็ได้ รีวิวเฉยๆอย่างเงี้ย รีวิวเสร็จแล้วก็เป็นอะไรล่ะ เป็นอะไรอีกเนี่ย นึกไม่ออก information เลย information มันดูไม่เหมือน information for อ่ะ ก็ได้ information of อันนี้ละกัน ผมไม่รู้ว่าผมก็ไม่ค่อยเก่งจริงๆนะ ก็ใส่ไป ก็ inf info for ประมาณนี้อ่ะมันก็จะ random ออกมา ตรงเนี้ยก็จะ random ออกมา แล้วก็ตามด้วย keyword keyword ก็คือ title นะฮะ title ก็คือตัว var 5เนี่ยช่องที่ 5 เสร็จแล้ว มีอะไรอีกไหมด้านหลังก็ไม่น่าจะมีอ่ะเสร็จแล้วก็จะมาเป็นรูปนะครับ เป็นรูป tag รูปภาพนะฮะรูปภาพเราก็ใส่เข้าไป นะครับรูปภาพนะฮะ ในกรณีของ post parent นะฮะรูปภาพนะฮะ รูปภาพก็จะอยู่ที่ product image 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 URL ช่องที่ 1 2 3 4 เราก็ใส่ ถูกต้องฮะวาซี มีใครตอบไหมเมื่อกี้วาซี เหมือนจะได้ยิน โอเคฮะเราก็ใส่วาสีเข้าไปนะฮะ ALT ALT มันคืออะไร ลองไปเปิด Google ดูนะครับ นะโอเคว่า5ผมใส่อย่างเงี้ย โอเค ใส่คำว่า image เข้าไปด้วย แต่แล้วมันก็จะโชว์รูปตรงนี้นะครับ แต่ว่ารูปเฉยๆก็เดี๋ยวมันไม่ แหลมให้ ใส่ลิงก์เข้าไปด้วยดีกว่า ใส่ลิงก์ ผมใส่ลิงก์ด้วย5ตรงเนี้ย ก็ไปเปิดดู affiliate URL ช่องที่ 3 ช่อง 4 นะฮะ ก็ว่า3ประมาณนี้ฮะ รูปภาพของเราก็จะสามารถคลิกได้ เสร็จแล้วเขาใส่อะไรบทความด้านขวาใช่ไหมเอาเป็นว่าผมขี้เกียจทำเหมือนเขา ผมเอาเป็น ทางลัดเลย เนี่ยเอา center มาใส่ไปเลยเนี่ย อย่างเงี้ยก็ center เนี่ยประมาณเนี้ยนะครับ center ก็ใส่เข้าไป ก็คือรูปมันจะอยู่ตรงกลางเนาะ เสร็จแล้วผมก็ใส่ tag p เราก็ใส่ h2 enter สักนิดหนึ่งดีกว่า เราก็ใส่ว่า5ใส่คำว่า description เข้าไป อย่างเงี้ยนะครับ แล้วหลังจากนั้นผมก็เอา description มาใส่ ซึ่งถ้าเกิดว่าเป็น Amazon ก็คงต้อง make description อย่างขึ้นมาเองฮะเพราะว่าหรือถ้าใครมีสคริปต์ที่สามารถดึง description ของ Amazon ได้ก็ไปดูว่ามันอยู่ช่องไหน แต่บังเอิญว่าของ Postparent มันอยู่ช่อง H นะฮะ H มันเท่าไหร่วะ นับใหม่อีกละ1 2 3 4 5 6 7 8 โอเค ก็ได้มาว่า8ว่า8โอเค เนี่ยฮะ เขาก็จะ description โพสลงมา เสร็จแล้วมีอะไรอีกไหมไม่นี่ผมจะ copy ทั้งหมดเลย <laughs> ผมไม่ได้ copy นะผม ดูแล้วก็จินตนาการเอา อย่างนี้เรียกว่า copy ไหมก็อาจจะ <laughs> น่าจะ อันนี้ก็จะมีรูปใหญ่ๆรูปหนึ่งแล้วก็ปุ่มปุ่มเราจะหาไม่ได้จากที่ไหนนะฮะ เราก็อันนี้ผมแนะนำนะฮะวิธีการ ทำปุ่มนะฮะปุ่มก็คือตัวนี้เราจะใช้แค่ URL อันนี้ผมลัดไปทำปุ่มเลยแล้วกันทำปุ่มปุ่มก็เป็นรูปเหมือนเดิมนะฮะ เท่ากับเนี่ยนะฮะปิดก็คือปุ่มก็คือตั้งใจจะให้เขาคลิกเพื่อไปหา affiliate ของเราก็ใส่ลิงก์เข้าไปก่อนเสร็จแล้วปุ่มมันก็คือรูปดีๆนี่แหละครับ img เท่ากับเอ้ยไม่ใช่ src เท่ากับนี่ไง มันก็คือปุ่มเนี่ยแล้วรูปเราก็ ไปหารูปมาจาก Google ก่อนก็ได้นะฮะ เป็นปุ่มเป็น bu button Go อ่ะประมาณนี้แล้วกัน go offer image เราเห็นปุ่มพวกนี้เยอะแยะเลยฮะ เราก็ไป ก็ ดูเป็นไอเดียในการออกแบบปุ่มของเราแล้วกันนะฮะ แต่ถ้าไม่ใช่แต่ถ้าผมไม่ได้ยังไงดีล่ะจะบอกว่าให้ก๊อปมาเลยก็ดูอย่าตรงไป ก็ประมาณดูเป็นไอเดียฮะ เราก็อาจจะเอาไปทำไปเปิดทำใน Photoshop เสร็จแล้วเราก็ อัปโหลดไปไว้ที่ Facebook นะฮะ อาจจะสร้างแอคหนึ่งขึ้นมาสำหรับ Facebook ก็สร้างขึ้นมาแล้วก็อัปโหลดรูปเข้าไป แล้วก็ใช้เนี่ยใช้โคมก็ได้คลิกขวาตรงรูป มันจะมีคำว่า copy image URL นะฮะ อันนี้แต่ว่าอย่าไป copy มาจากไอ้ตัว Google ฮะ ถ้า Google มันหามาให้แล้วเราไป copy มาอย่างเงี้ย มันอาจจะไปโดน host เนี่ยอย่างเช่นใช่ไหมตัวเนี้ยเขาจดโดเมนไว้นะครับเนี่ย แล้วพอมันไปเราไปแอบใช้ของเขาเนี่ย bandwidth มันกิน host ตัวเนี้ยนะ เจ้าของโดเมนเนี่ยโอ้โห bandwidth บานเลย นะครับเพราะว่ามีคนแอบเอารูปไปใช้ก็แนะนำว่า Copy ออกมาฮะ save ออกมาฮะ save as นะถ้าอยาก Copy เขาจริงๆก็ save as ตรงเนี้ย save as เอาไว้ที่เครื่อง แล้วก็อัพไปที่ Facebook หรือ Blogger ของเราก็ได้ แล้วเสร็จแล้วเราก็ไปเปิดรูปดูนะฮะไปเปิดรูปดูจากไอ้ตัว Blogger ของเรา แล้วก็คลิกขวาเหมือนเดิม แล้ว copy image URL นะครับ เราก็จะได้ แล้วเราก็มาวางไว้ตรง เนี้ยแทรกรูป อันนี้ผมทำเป็นตัวอย่างฮะ ไม่ได้ เอาไปใช้จริงๆนะครับ อันนี้ทำเป็นตัวอย่าง ของเราก็จะเป็น Facebook อะไรพวกนี้ไป เดี๋ยวผมลอง ไม่ <laughs> อยากเปิด Facebook เลยฮะ แต่ว่าโค้ดที่มาจาก Facebook มันจะยาวๆหน่อย นะครับ เดี๋ยวผมเปิดให้ดูแล้วกัน ไม่เปิดให้ดูดีกว่า Facebook ตัวนี้มัน ไม่ใช่ Facebook ส่วนตัวฮะ มันค่อนข้างจะแบบว่าเละเทะหน่อย <laughs> โอเค เนี่ยแต่ว่าสมมติว่าเป็นรูปจะเอารูปเนี้ยไอ้นี่สมมุติว่าตัวนี้มันคือรูปปุ่มแล้วกัน เราคลิกขวาฮะ เรา copy อันนี้ผมเปิดจาก Firefox มันเลยเป็น copy image location เนี่ย นะฮะ เสร็จแล้วเราก็ลอง paste ไปที่นี่ดูแล้ว enter เห็นไหมฮะ นี่คือรูปที่มาจาก Facebook นะครับ นี่คือรูปที่มาจาก Facebook เอ๊ะถ้าลบตรงนี้ออกมันจะมาไหมวะ <laughs> ไม่มา โอเค ไม่เป็นไร คือต้องเอามาทั้งหมดฮะ URL เขาเนี่ย ก็ copy มาเนี่ยหมดนี่เลย นะครับ copy มาหมดนี่เลย อะไรหายไป อ้าว ดึงผิดอันซะงั้นไปดึง โอเค เนี่ยเราก็วางลงเนี่ยก็ได้เป็น URL ตัวเนี้ยเอาลอง preview ดูเราก็จะเห็นรูป สมมุติมันเป็นรูปปุ่มนะครับ ตรงนี้แทนที่ด้วยโทเค็นต่างๆเนี่ยซึ่งมันยังไม่มีการดึงโทเค็นมานะฮะ มันก็อาจจะมองลำบากนิดนึง แต่ว่าโอเค เราก็มองว่าโอเค มันเป็น var 5 var 8นะอะไรเงี้ยนะครับ เราสร้างพวกนี้เสร็จแล้ว เราก็ save template นะมันก็จะได้มาเป็นเนี่ยฮะ test preference แล้วเวลาเราใช้งานนะฮะ ตรงเนี้ยเราก็เลือกไฟล์ CSV ของเรานะฮะ ไฟล์ CSV ผมก็ทำคลิปแนะนำไปแล้วนะครับ ก็ลองไปไล่ดูถ้าจำไม่ได้ Split Data by ตรงนี้ก็คือเป็นตัวคั่นของ CSV เนี่ยฮะ Template Post เนี่ยเราก็มาเลือกตัวที่เราสร้างเสร็จนะฮะอันเนี้ย backward คืออะไร random time post คืออะไร number of post คืออะไรก็น่าจะรู้จักกันดีอยู่แล้วนะ ถ้าจำไม่ได้ก็ลองไล่ดูคลิปแรกๆดูนะครับ หรือไม่ก็โพสต์ถามในกลุ่มก็ได้นะครับนะฮะก็คร่าวๆนะฮะเบื้องต้นนะครับ ในการสร้าง Template Post นะฮะก็ประมาณนี้นะครับก็สิ่งที่เพื่อนๆจะต้องไปศึกษาถ้าเกิดว่าอยากจะทำให้มันสวยขึ้นนะครับ ก็ HTML นะครับเบื้องต้น CSS เบื้องต้นนะครับ ลองไปหามาศึกษากันดูนะครับ แต่ว่าผมก็เคยทำเป็นคลิปแนะนำไว้แล้วอ๋อนะครับ เดี๋ยวผมจะอัพให้ในกลุ่มแล้วกันนะครับ ที่ผมทำไว้นะฮะมันจะเคยทำไว้อยู่ตุ๊ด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 โอ้คือมันไม่ใช่นี่หว่าตรงไหนเนาะหรือไม่ก็น่าจะ search เนี่ยฮะพื้นฐาน HTML สำหรับ IM search คำนี้ก็ได้ เจอไหมเนาะพื้นฐาน HTML อ่ะเนี่ยเจอสำหรับ IM นะฮะ ต้องมีคำว่าสำหรับ IM ด้วยนะครับ พื้นฐาน HTML เฉยๆคงไม่เจอใน Google <laughs> คีย์มันค่อนข้างจะโหดหน่อย โอเคนะฮะ search คำว่าพื้นฐาน HTML สำหรับ IM นะฮะผมทำคลิปไว้อยู่นิดนึงฮะก็ลองอ่านดู โอเคนะครับเอ้ยไม่ใช่อ่านสิ ลองไปฟังดูไปเปิดดูนะครับ โอเคนะฮะอ่ะสำหรับคลิปนี้ก็คงมีแค่นี้ฮะ ก็คือพอเสร็จเราก็ save อ๋ออีกอย่างหนึ่งคือถ้าเราอยากแก้ไขนะฮะ ก็กดที่ edit นะฮะ มันก็จะกลับมาแก้ไขได้ แล้วถ้าเราอยากลบล่ะ ก็กด delete นะฮะ ก็ลบเลย โอเคนะครับ อยากให้ลองสร้างกันดูเองสักหนึ่ง template นะฮะ คือยังไม่อยากแนะนำให้ก๊อปมานะ พอก๊อปมาแล้วมันจะมีปัญหาเยอะนะฮะเวลาไปใช้กับบล็อกเกอร์นะครับ ก็ลองสร้างดูฮะ เอาง่ายๆก็ได้เอาแบบให้เราแบบรู้ว่าเออถ้าเราต้องก๊อปมาจริงๆเนี่ย เราจะแก้อะไรตรงไหนนะฮะ ตรงนี้ก็เป็นพื้นฐานนะฮะ ถ้าเราจะใช้สคริปต์นี้นะครับในการทำ IM นะฮะ โอเคสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบแต่เพียงเท่านี้นะครับ ขอบคุณมากครับ